วันนี้เอารถไปเข้าศูนย์ครับ อาการคืออันนี้ครับ นี่ขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ ประเด็นคือมันมาได้ยังไงก่อน เพราะว่าขับปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกับระบบไฟเลย แต่มันขึ้นแจ้งเตือนว่าระบบไฟมีปัญหานะเนี่ย อย่าซูมแบบนั้นโอเค แล้วก็จะไปเข้าศูนย์กันจะดูว่าอาการเป็นยังไง ตอนนี้กำลังออกเดินทางก็10 โมงนัดศูนย์ก็10 โมงครึ่ง 10:30 ก็เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ต่อ <laughs> เพราะว่า เจ้าตัวล่าสุดไม่ได้ขับไง คนอื่นขับ แต่มันขึ้นได้ยังไงก่อน เนี่ยเรียนซูมสวับแป๊บนึง เรียนออโต้ งงชิบหายเลยนะฮะ เดี๋ยวดูอาการเป็นยังไงกันต่อครับผม เดี๋ยวขับรถก่อน
Yeah, the loot got me funny. They think I can't tell. Small dick energy.
ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงหน่อยๆแล้ว ก็เดี๋ยวจะพารถไปเข้าศูนย์ก่อนครับ เพราะว่าอาการของมันคือเจอนี้มันขึ้นแดง ซึ่งไม่รู้เกิดขึ้นยังไง จะลองเอาไปเข้าศูนย์ดูกันนะเขาเรียบร้อยแล้ว ศูนย์เขาจะเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์จะไม่มีช่าง เราต้องนัดวันจันทร์ ซึ่งเคสนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ตอนช่วงเย็นประมาณ 4-5 โมง ขี่ไปส่งคุณพ่อก็เลยต้องเข้าศูนย์ เพราะว่ามันขึ้นโชว์แบบนี้เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ทำคลิปไว้ให้ เพราะว่าบางคนใช้รถอาจจะไม่เคยเจอปัญหาเผื่อไว้ search เจอกันอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ตอนนี้ใกล้ถึงศูนย์แล้วอีกมาสักหน่อยถึงศูนย์แล้วจะได้คุยกับที่ศูนย์เขาได้ว่ามันเป็นสาเหตุอะไรกันแน่ เพราะเราก็ใช้รถปกติไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ดันมีปัญหา ซึ่งผมไปอ่านคำเตือนแล้วคือเขาว่าห้ามขับเลย ต้องรถสไลด์มารับอย่างเดียว ซึ่งคุยกับ call center แล้วเขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ก็ขับมาเลย ไม่ต้องรถสไลด์ไปรับ เพราะเราไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายไหม แต่คิดว่าสไลด์อาจจะมีค่าใช้จ่ายแน่นอน อาจจะไม่รู้กี่บาท แต่คิดว่ามี ผมไม่รู้ว่าศูนย์เขาคิดยังไง แต่ก็ถ้ารู้สึกไม่ไกลมากขับไปดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าดูแล้วไม่ห่างกันมาก จากตัวบ้านมาศูนย์ไม่ห่างกันไม่น่าถึง10 โลนี่ขี่มาลดไปอ่ะ 4 5 6 อาจจะเปอร์เซ็นต์แบตรถผมมันไม่ค่อยเป๊ะแต่ลดไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะกิโลมันไม่ค่อยตรงแต่เปอร์เซ็นต์มันลดไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวมันคิดว่าจะไม่ไกลมาก ก็เลยขี่มาซะดีกว่า ชัวร์กว่า ส่วนยังไงอีกทีเดี๋ยวไปดูต่อไป โอเคครับผม
ถึงศูนย์แล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่ให้ช่างเขาเช็ครถ เพราะว่ามีคิวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขานัด 10 โมง ตอนนี้ก็ 10:23 แล้ว ก็ตอนนี้อยู่ศูนย์ก็รออย่างเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้รถกลับภายในวันหรือเปล่านะฮะ สภาพก็ประมาณนี้ รถกำลังเข้ามาพอดีเลย กระจกใสมั้งเนี่ย โอเค รอรถอย่างเดียวตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเล็ดรอดหรือเปล่า ว่าจะกี่วัน ไม่มีคิวนะ แต่ก็เขาอาจจะใช้เวลาตรวจ เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องระบบไฟครับ เราต้องรอดูอีกสักหน่อย เขาไม่กำหนดเวลาว่ากี่โมง เขาไม่ได้คำตอบ แต่แน่นอนว่าช่างน่าจะดูก่อน โอเคครับ
ยังไม่เสร็จเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ my god สวัสดีครับหลังจากรีวิว ผ่านมา น่าจะประมาณ9 วัน ตีไปเป็น10 วันนะ ตีไปประมาณว่า10 วันเลยแล้วกัน หลังจากได้รถมาแล้ว นี่คือรีวิวหลังจาก เขาเรียกว่าเข้าศูนย์ไปประมาณ7-8-9 วันนี่แหละ เพราะว่าเข้าศูนย์แต่วันจันทร์วันนี้วันพุธเพิ่งอัดคลิปวันพุธ ตัวรถเนี่ย มีการเปลี่ยนแบตละที่ว่าเคยทำที่ว่าก่อนหน้านี้ไปทำเปลี่ยนแบตไปแล้ว ก็คือ ตัวรถก็ขับได้ปกติไม่มีแจ้งเตือนอะไรแล้วไม่มีโชว์แจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้นแล้วประเด็นคืออยากรู้ว่ามันเปลี่ยนอะไร <laughs> ซึ่งตอนเราเป็นตอนได้รถเนี่ยเราไม่ได้ไปรับเองมีคนทางบ้านไปรับให้เราเลยไม่รู้ข้อมูลเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้ถามเขาเรียก อะไรไม่ได้ถามฝ่ายดูแลบริการเขาอะว่ามันเป็นยังไงเขาเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือคนไปรับรถก็ไปรับรถอย่างเดียวเลยไม่ได้เอาข้อมูลอะไรมาเลย <laughs> แต่ก็คือเท่าที่ฟังเขาก็บอกว่าเหมือนเขาไปเปลี่ยนตัวขั้วแบตอะไรสักอย่างของตัวแบตนะหรือว่าขั้วแบตมันมี10ก้อนเงี้ยอาจจะเปลี่ยนแค่ชุดหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยผมไม่รู้นะไอ้ตามที่ทางบ้านเขาอธิบายให้ฟังนะแต่ผมว่าไม่มั่นใจว่ามันเปลี่ยนแบตยกชุดหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าถ้าเอาจะเปลี่ยนแบตยกชุดนะเขาต้องใช้ให้เราด้วยเราก็ไม่รู้ว่า เขาทำอะไร <laughs> เราไม่มีข้อมูลนะแต่คือการทำงานของศูนย์บริการ BYD ก็ถือว่าเร็วนะเร็วอยู่เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะนานกว่าน่าจะ15 วันพี่ไงแต่มันประมาณ8-9 วันอ่ะปกติไปประมาณนี้เพราะอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์กว่าวัน2วันนะ เพราะว่า เหมือนรับมองอังคารเอาวันจันทร์หน้าประมาณ8 วันนั่นแหละตีไปเลย8 วันก็ถือว่าเร็วเร็วมาก ซึ่งเราคิดว่าปัญหามันใหญ่ไงคิดว่าปัญหาเป็นพวกแบบ ปัญหาใหญ่คิดว่าเป็นพวกแบบ โอ้แบตเสื่อมแบตนั่นแบตนี่แต่ก็อาจจะเป็นที่ตัวแบตของมันเลยอยู่แล้วจริงๆขั้วจริงๆอาจจะมีการสึกการแรงวันก็ว่ากันไปเราไม่รู้หรอกเราไม่ได้ไปเจาะลึกขนาดนั้นเพราะผู้ใช้งานกับ ช่างบำรุงซ่อมรถเขาก็จะรู้กว่าเราเยอะกว่านิดนึงอาจจะรู้ไม่เท่าเขาตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเขานี้ไป แต่ตัวรถก็ยังใช้ได้ปกติแล้วตอนนี้คือไม่มีโชว์ option อะไรหน้าจอแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ไม่ขึ้นโชว์อะไรแล้วปกติแล้ว ปกติรอบก่อนมันจะขึ้นอะไรนะขึ้นรูป ไฟแดงว่ามันใช้ไม่ได้โอเค ครับก็ ต้องลองดูอีกวันสองวันดูว่าจะมีปัญหาอะไรกลับมาไหมอาจจะแต่คือคิดว่าผมว่าเขาน่าจะ test ประมาณนึงนั่นแหละไม่งั้นเขาไม่กล้าส่งรถคืนเราหรอกผมเดาไม่งั้นเขาไม่กล้ามอบงานให้ลูกค้าหรอก ตอนนี้ผมก็น่าจะได้ขับไปไกลได้ปกติแล้วก็ขับผมก็กลับเที่ยวทำงานปกติไม่ได้แบบไป เที่ยวไหนไกลก็ขับไปทำงานปกติเลย รถใช้งานนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอติดตามดูเผื่อมีอัปเดตแต่น่าจะต้องใช้ดูก่อนเพราะว่า มีผมเพื่อนที่ขับตอนบ้านเขาไม่ค่อยได้ขับบ่อยเท่านี้ โอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในต่อครับผม <laughs> บ๊ายบาย